สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับขอโทษที่หายไป2วันนะครับพอดีไม่ค่อยสบายนะครับผมยังไม่หายดีเลยแต่อยากทำคลิปนะครับวันนี้พอไหวยังจัดให้นะครับผม2เล่มแพ็คคู่ นี่นะครับเล่มแรกนะครับผมเล่มใหญ่นะครับผม พร้อมปลอกหนังแท้แกะลายสวยๆเลยนะครับผม ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับหนาๆเลยนะครับผม นี่ เล่มนี้เหล็กลายดามัสกัสแท้นะครับแบบไม่มีแกนกลางนะครับผม ลวดลายอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับเล่มนี้ความยาวรวม 8.5 นิ้วนะครับ ใบมีดยาว 3.8 นิ้วนะครับแข็งแรงนะครับผม เป็นมีดพกสั้นนะครับด้ามจับยาว 4.7 นิ้วด้ามจับเป็นเขากวางเทียมนะครับวัสดุเลียนแบบเขากวางเทียมนะครับสวยๆเลยนะครับผม กาดเป็นทองเหลืองนะครับผมนี่แล้วก็มีขั้น3สีนะครับ สวยๆเลยนะครับเล่มนี้ ความยาวใบมีด 3.8 นิ้วนะครับสันหนา 3.5 มิลนะครับผมความกว้างใบมีด 0.8 นิ้ว เหล็กลายแท้นะครับรับประกันให้นะครับลายสวยนะครับผม เล่มนี้เล่มแรกนะครับผมขายแพ็คคู่นะครับได้ทั้งไปทั้ง2เล่มนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปเล่มที่2นะเป็นเล่มเล็กนะครับผม เล็กกว่านิดนึงนะครับเล่มนี้ยาวรวม 7.7 นิ้วนะครับผม เล่มนี้ ใบมีดทรงทันโตะนะครับกึ่งตัดนะครับผม ความยาวใบมีด 3.7 นิ้วนะครับด้ามจับยาว 4 นิ้วนะครับคอ ตรงนี้ยาว 3 นิ้วคอ 1 นิ้วนะครับผม ด้ามจับวัสดุเขากวางเทียมอีกเช่นเคยนะครับ ด้ามจับเป็นแบบประกบทั้งสองฝั่งนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มฟูลแทงนะครับ ประกบหมุดทองเหลืองนะครับผมคอเป็นแบบสวมนะครับผมสวยๆเลยนะครับ สวมฝั่งล่างนะครับผมนี่ สันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับทรงเหล็กแหลมนะครับ เล่มนี้ยาว 7.7 นิ้วใบมีด 3.7 นิ้วด้ามจับ 4 นิ้วนะครับความกว้างใบมีด 0.7 นิ้วสันหนา 3 มิลนะครับฟูลแทงนะครับผม เล่มเล็กกระทัดรัด เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับน้ำหนักเบานะครับผม เล่มเล็กน้ำหนัก132 กรัมนะครับผม เล่มใหญ่น้ำหนัก144 กรัมนะครับผม คุ้มแน่นอนนะครับได้ไปทั้ง2เล่มเลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอน เอามาแบ่งปันให้พี่ FC ผมนะครับผมเดี๋ยวมาลองคมให้ดูนะครับ คมกริบทุกเล่มรับประกันให้ทุกเล่มถ้าไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับผม นี่ครับคมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม รับประกันเลยนะครับผม2เล่ม500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้รวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมค่าส่งค่าปลายทางก็70 บาทแล้วนะครับ ผมจัดเลยนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม มีของมาไม่เยอะนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับ2เล่มสุดคุ้ม สินค้าพร้อมปลอกหนังนะครับหนังแท้เล่มหนึ่งหนัง PU เล่มหนึ่งนะครับผมมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับผม สวยๆเลยนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับผม ประกอบการตัดสินใจ สันหนาแข็งแรงนะครับรับประกันให้ทุกเล่มคมกริบนะครับผม ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยอุดหนุนนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสนใจเล่มไหนแคปรูปภาพ หรือแจ้งชื่อ EP มาได้เลยนะครับถ้าโทรมาสั่งซื้อก็แจ้งชื่อ EP หรือลักษณะมีดมาได้เลยนะครับผม มีสินค้าหลายแบบนะครับเลือกดูเลือกชมในช่องผมได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเล่มนี้500 บาทเท่านั้นนะครับได้2เล่มเลยนะครับผมคู่นี้500 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ จ่ายเงินหน้าบ้านนะครับของถึงค่อยจ่ายเงินนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับสินค้าพร้อมปลอกนะครับผมไม่ได้มีมีดอย่างเดียวนะครับผม สวยแน่นอนคุ้มสุดๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ